เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะสาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศของห้าง Parkson ในยามค่ำคืนอ่าที่ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วเนาะทุกคนอ่าสาววอนเห็นเพิ่นตกแต่งต้นคริสต์มาสเนาะแล้วสาววอนก็เลยอยากมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันว่าอ่าต้นคริสต์มาสที่เพิ่นแต่งอยู่ในห้างอ่า Parkson นี้เนาะจะเป็นแนวใด อ่านำสาววอนไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคนไปกันเลย let's go นี่เนาะอ่าทางหน้าเราก็จะเป็นห้าง Parkson เนาะเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวก็ว่าได้ทุกคน คือแบบสาววอนเลี้ยวเข้าไปคือเห็นคนแบบหลายแฮงนี่นะทุกคนมื้อนี้โอ้โฮเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นก็จะมีงานเดี๋ยวสาววอนจะพาทุกคนไปเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดเนาะไปไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราย่างเข้าไปทางด้านในเลย
ขอบคุณเอ้ยคนงามให้ได้ซื้อข้าวให้ลูกแล้วแหละ
อันนี้ทางนี้เป็นโซนอ่าจอดรถเนาะทุกคน จอดรถใหญ่เนาะบ่อนจอดรถใหญ่ก็ถือว่ากว้างเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกัน อันนี้คือเพิ่นตกแต่งด้วยธงชาติลาวเนาะเพราะว่าอ่าหากก็ครบรอบห้าสิบปีอ่าวันชาติลาวนั่นเองทุกคน นี่เนาะอื้อฮือทุกคนคนหลายแฮงว้าว คนหลาย อันนี้เพิ่นยืนแจกใบปลิวเนาะโบชัว Thank you. อีหยังอ่าสถาบันดนตรีลาว ว้าว โหทุกคน คนหลาย คนหลายแฮงทุกคนคึกคื้น นี่เนาะห้างภาคสัน โหทุกคน ส่วนหลายสาวอนก็บ่ค่อยได้มายามมื้อคืนนะทุกคนห้างภาคสันเนาะวัยรุ่นหลายแฮงโหวัยรุ่นหลายแฮงทุกคน
但这个呢，
楼下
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 就是
火锅是吧？
对，
哦，啊，都一样嘛，都是火锅。
其实周末最舒服的就是周六这一天，你可以睡个懒觉，玩点火锅，第二天再睡个懒觉。
对，因为白天是没有生活，别人在睡觉的时候，你还在上班，然后等你上完班，哎，该休息了，人已经玩完就回去了。
นี่เนาะทุกคนทางหน้าเราก็จะเป็นอ่าโซนที่เพิ่นขายเครื่องเนาะของอยู่ของกินเนาะแล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสทุกคนที่เพิ่นตกแต่งเนาะ ว้าว น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสที่แบบใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์เนาะทุกคน ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่เนาะทุกคน น่าจะเป็นต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์แล้วแหละเนาะ เนาะเขาเจ้าก็จะตกแต่งก็จะมีคนมากินข้าวเนาะทุกคน มีร้านอาหารมาขายเครื่องหลายแฮงทุกคนเนาะ มีอาหารทะเลเนาะ ซีฟู้ด ร้านคนไทยก็หลายเนาะเดี๋ยวสาวอนจะพาทุกคนมาเบิ่งต้นคริสต์มาสอยู่ใกล้ๆก่อนทุกคนจะเป็นอะไร เด็กๆเนาะก็จะถือว่าจะตื่นเต้นเนาะแล้วก็จะมาถ่ายรูปกันหลายคนก็มาถ่ายรูปกันหลายทุกคนน่าจะมีอันดนตรีบ่หรือว่าแบบเขาเจ้าอันเฮ็ดกิจกรรมอหย่างจักอย่าง ก็ถือว่าใหญ่ทุกคน เป็นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์เนาะแล้วแหละเนาะสาวอนว่า มันต้นใหญ่อยู่ทุกคน ว้าว สวยงามทุกคน โห ฮ้านก็หลายแฮงทุกคนบ่ฮู้สิไปมุมใด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่า ที่มันเสียงดังๆอยู่นี่นะทุกคน เดี๋ยวสาวอนจะพาไปเบิ่ง อุ้ยหอยทุกคนเนาะ หอย มีหลากหลายเมนูเนาะ มีครบเลยอยู่นี่ อยู่งานนี้ โอ้โห ว้าว คนหลายแฮง
วันพิเศษให้กับคนที่เต้นได้น่าฮักที่สุดในครั้งนี้เป็นไผ่นอเป็นเสื้อ New Collection จากทางท้องแตก
โหวัยรุ่นหลายแฮง
และพร้อมด้วยสติกเกอร์คอลเลคชันและต้องขอขอบใจหลายๆตอนนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้จากทางเป๊ปซี่และขอขอบใจของรางวัลนอกจากทางเป๊ปซี่พร้อมด้วยธนาคารพัฒนาเรา แอล ดี บี ด้วยขอบใจหลายของรางวัลของเราในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นจากพรและวัสลีนและขอบใจเสื้องามๆนอกจากห้างทองแตกด้วยไม่ใครที่ว่าอยากจะได้คอลเลกชันใหม่เอามีบูธทองแตกเราอยู่บริเวณทางด้านข้างของ Baby Bright สามารถที่จะไปซื้อกันได้ในราคาพิเศษมื้อนี้เท่านั้น หนึ่งแสนเก้าสิบเก้าพันกีบเฉพาะมื้อนี้เท่านั้นเด้อ มื้อในราคา สองแสนห้าสิบพันกีบสำหรับเสื้อผืนนี้มื้อนี้ในราคา หนึ่งแสนเก้าสิบเก้าพัน มาซื้อกันได้เนาะและตอนนี้ข้าพเจ้าขออนุญาตประกาศคะแนนสำหรับแม่ไทยเฮดปี้รถจักรเฮียอีกแล้วโอ้ยเนาะวันนี้มาเฮือนแท้ๆเนาะเก้าเก้าห้าสามเก้าเก้าห้าสามพี่รถไฟเก้าเก้าห้าสามมากับทีมงานข้างเวทีกันได้เด้อแต่สำหรับในตอนนี้ต้องขอขอบใจและขอก้าวตอนฮับสไปร์ เอส พี ดี ด้วยจากกะทิขวดเรียวไทยว้าวอย่าเฝ้าไปใส่หามาลุ้นน้ำกันก่อนว่าแม่ไผ่จะเป็นผู้ชนะเลิศหรือสองคนทำอิฐที่กินอาหารหมดก่อนเพื่อที่จะได้ผ่านเข้าสู่ฮอบสุดท้ายเพื่อสิ่งเงินเข้าใจอะไรสำหรับผู้สนับสนุนที่ว่าได้ให้เมนูอาหารกับพวกเรามาและข้าพเจ้าต้องขอประกาศหาผู้เข้าแข่งขันหรือว่านักกินของพวกเราที่ได้มีการลงทะเบียนมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสแตนบายข้างเวทีเลยทั้งหมดเจ็ดท่านเนาะว้าวมาแล้วมาแล้วเจ็ดท่านของพวกเราในครั้งนี้และมาพร้อมกับเมนูจากกะทิแท้กะทิขวดเรียวไทยเมนูของพวกเรามาจากทาง สแกนด้านหน้าเลย
บ้าน อาโมล่าพาสต้า
และเฟรนช์ฟรายจากร้านมิสเตอร์โปเตโต้
มาที่มีเขาเนี่ยคือกัน
และสำหรับเมนูอาหารของในครั้งนี้จากกะทิขวดเรียวไทยนะครับเมนูต้มข่าไก่และจากทางร้านอาโมล่าพาสต้าได้กับพาสต้า
เปลี่ยนจากทรงเก่าจากจากจากสีม่วง
ปันยางยาง ว้าว ทุเรียนทุกคน หอม ทุเรียนไทยวะ
ขีดจะขีดละสองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ ทุเรียนไทยบอ
จ้า
ทุเรียนไทยบอ
แม่นจ้ะ
อ๋อ ทุเรียนเกรดเอ จากไทย เอาบ่เป็นหยัง <laughs> ได้แล้ว โอ้โดยเพิ่นให้ซีมทุกคน ใจเด้อ อืม
ถามได้เด้อจ้า
แซ่บแฮงทุกคนทุเรียนไทย โอ้โหแซ่บ อืม อือหือ อันใหญ่ๆเลย กิโลละเท่าไหร่ไหมคะ
จ้าขีดละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ขีดสอง
สองพันห้าร้อยบาท
อืม
แต่ขายในกล่องกันราคาต่ำ
แต่ว่าแซ่บหลาย สุดยอด แซ่บโอ้โห มันมันราคาสูงอยู่ ใจเด้อ อืมแต่แซ่บทุกคนเลยทุเรียน
คุณอาลูกมันนะ
สำหรับตัวทางมื้อนี้เมนูต้มข่าไก่ให้ทุกท่านได้ชิมกันนะกินได้บ่บ่เผ็ดเล็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีได้เลย
นี่เนาะทุกคนนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะของอ่าห้าง Parkson เนาะที่มีต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในอ่านครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะนี่ก็ถือว่าสวยงามคนก็มาหลายเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะอ่ะทุกคนมาฮอดนี่เนาะสาววอนก็จะขออนุญาตเนาะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย